เฮ้ย
ฉันจะมีเธออยู่
เอาได้ไง
วันนี้เรา
ก็ไม่ชอบ
เปลี่ยนเสื้อเฉยๆไม่อาบเปลี่ยนเสื้อ
นั่นเหรอนั่นคือพระอาทิตย์เหรอ
ไหนใช่
ก็เริ่มกลับมาง่วงแล้วเที่ยอะไรวะเนี่ย
อ๋อ เขาต้องการซีนเขาต้องการซีน อ่า
เขียนก่อน
โอเคอ่ะ
โอ้อันนั้นก็คือนี่
คุณนึกว่าบีมจะเข้ามาแล้วแบบด้วยแล้วกันนะ
มันพยายามจังเลยอ่ะผ่านไปแล้วอ่ะ ผ่านไปแล้ว
ดวงอาทิตย์
ลูกแก้ว
แป๊บนึง
ไอจิ๋วมันบ่นอ่ะ
แป๊บนึงกูกำลังถ่ายคลิปดวงอาทิตย์อยู่
เอ้ยอ่ะหนึ่งสองสาม
ดวงอาทิตย์
อ่ะเริ่ม
ใครก่อน
ตื่นเต็มร้อย เริ่มพลังมอนสเตอร์
เดี๋ยววิ่งได้โฆษณา
ห้องรกๆแบบนี้จะหาจากที่ไหนอีกทุกคน สังคมไอดอลสีตาตกสีตาใจร้าย มันแบบว่าเช้าที่สุดตั้งแต่เกิดมา Oh my god. แล้วเราไม่เอาผมมาทำแบบนี้
ตอนนี้มีคนถามหมายถึงว่าคนถามบ่อยแต่แบบว่า
วันนี้มาทำอะไรเหรอ
แล้วผมก็กดอะไรของเขา
ชดใช้กรรม101
ฝนจะตกเลย It's like it's gonna rain like soon.
ตรงนี้มีแต่คนไทยครับ
ฮัลโหล
เอ้ยคนนี้น่ารักจัง
ไอเหมือนหายไปแล้วอะไม่มีไอเลย
ไอ้สีดาว
เออ โอ้ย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 รู้สึกยังไงบ้างกับการตื่นเช้าครับ
ง่วง
ก็น่าเหมือนผีเลยนะซีดมากเลยอะ
ไม่ยอมทาปาก
อุ้ย มีคนบูลลี่ครับไหนดูเพื่อนๆสิ ทุกคนไม่ทำไมเอาไว้นี่เหนื่อยแล้ว <laughs> ไม่มีใครอยู่ข้างหลังเลย
ไม่แต่คือกูกลัวว่าตกจริงเว้ยถ้าตกคือแบบว่า ภาพ flashback ตอนไรเที่ยวอันนี้6ชั้นนะแค่4
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
เออสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โรงเรียนเราเล็กมากด้วย
คือแฟนเว้ย
คลอดออกมาแล้วคลอดออกมาแล้วนิดนึง
มันมีคน
เออ
เขาบอกเรียกรถมารับได้ไหมอะคือเป็นนักเรียนแล้วไง
ให้สัตว์โลกหน่อย เออว่ะโรงเรียนเรามีสัตว์โลกเต็มไปหมดสวัสดีทุกคน ฮัลโหล เฮ้ยถ้าคุณบอกนั้นเลยปะ <laughs> ทำไมวันนี้เราถึงอยู่ในห้องแลบ
เราจะกลับแล้ว เรามาเก็บของเรากำลังไลน์บอกคุณแป๊บนึงนะ
และของของเราก็คือ รู้เลยว่าไม่ใช้และไม่ทำอะไรทั้งนั้น <laughs> Beauty blogger อ่ะบางบางเอามือเราหมุนหนึ่งหมุนสอง <laughs> โอ้ my god มันจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เราอยู่ในห้องแลบแล้วเนี่ยสวัสดีจ้า พูดเปิดรายการหน่อยสิจ้า
안녕하세요
เออ
우리는 비스텍에 갈까요?
เออ เออร้อนว่ะ
ข้างหลังสวย
เออ
หน้าผากแบบรวมแสงสุด
จริงหน้าผากสะท้อนแสง
มันเหมือนวิญญาณฉันเป็น
ปิดหน้าผากอะ
จะไปไหนกันครับเพื่อนๆโดดเรียนเหรอ
แบบ
ไปวิเทคแบบ
กฎหมายไหมไม่รู้
ไม่ค่อยถูก
แค่ไม่ต้องบอกเขาเลย
ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร
ใช่ไหมไอ้เกม
เสียงใช้ไม่ได้ด้วยนะ
ไอ้ครูฮ่องกงแล้วก็ถ่ายรูป
ถ่าย
แล้วก็อยู่ไหนนะ
เอาทุกคนเข้าเฟรมหน่อยสิ
ทำไมเราต้องยุ่งยากด้วยวะ
ทำไมต้องท่านี้
ไม่รู้เหมือนกัน
เหนื่อยเวะ
ไอ้เหี้ยทุกคน
ไปครับปีนให้เขาดูหน่อย
แล้วนี่ก็หยิบถาดค้างไว้ใช่ปะแล้วก็หยิบช้อนส้อม เข้าไปในครัวผลักเข้าไปเปิดเข้าไปปุ๊บ
ที่เราเปิดไม่ได้หมายถึงว่าบอกยามเปิดให้
แล้วแบบว่า
อ่ะ
เปิดได้
เฮ้ยมันใครอะแข็งแกร่งสุด
ไปได้แล้วอะไรเงี้ยลงอะไร
ๆเย้
แล้วมึงดูกูดิแล้วมึงลองดูเลย
กลุ่มชายแท้และเพื่อนๆของเราแดดร้อนมากอะ
ร้อนจริง
ที่น่ารักกว่าเชอที่น่ารักมากเลย ตอนนี้เงาของเราก็คือ
ระหว่างเกสกับ เงาภาพคนอยู่
มันดูผจญภัยแปลกๆป่าวะ กันด้วย ร้อนมากร้อนจนไม่เห็นอะไรเลยในชีวิตนี้
ตึงเหรอครับตึง
อยากตึงเลยครับจาน
โคตรตึงเลยครับ
โคตรโหดครับจาน
โคตรโหดโคตรอันตราย
โคตรเหี้ย
เมื่อกี้ใครอะ
เราเดินมาไหนไม่เดินเดิน
ใช่ไหมเออเดินตอนเย็นไม่เดินตอนเช้าไม่เดินเดินตอนเที่ยงดูแดดโอ้ my god ว่าไปแล้วหรือเปล่าไอ้ทำอะไรอยู่
ไอ้ก็
เออ ทำไมมันย้ายเป็นสีม่วงอยู่
เพราะว่า คนอื่นเขาใส่สีม่วงฉันก็เลยใส่สีม่วง
แต่แกงเนี้ยไม่มีใครใส่ถูกต้องเลยนะ ตรงนี้เนี่ย
ก็ไม่รู้คิดว่าต้องไปอยู่โรงเรียน แบบมีคนมาจับ
อุ้ย
ทำไมไม่ใส่เสื้อเหมือนเพื่อน ไอเปล่านะไอเปล่านะไอไม่ได้พาดพิงนะ ไอเปล่านะ
ลง YouTube นะไอ้ลง YouTube ข่มใจไว้ สรุปคือต้องเผยแพร่ปีหน้า ปีนี้ยังไม่ปลอดภัยเท่าไหร่
เราต้องเดินไปถึงครัวคุณสายไหม
หล่อนทำอะไร ให้ดูเห็นหน้าปะมาเรมขออีกรอบ
เราดูไม่ได้เลย
จะลองทำไมกับอะไร มึงให้โมเดมเขย่าสร้างคอนเทนต์หน่อย ผลงานโมเดม
น้ำตาลไม่หกหกไม่ถึงก้อน อาเชิญ
โอ้โหแล้วปากเลย ทำที่ปาก ให้สวยแล้วเอาปาก ไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่า
ทันขออีกรอบขอแบบโฆษณาพรีเซนเตอร์ เออ
อะไรโฆษณาต่าง เยอะอะไร
อ่ะสู้สู้ทันสู้อย่าไปยอมครับ เออ
ถ้าเดินเรื่องหมด
ยินดีต้อนรับ คนที่บอกว่าเพิ่งมาถึง อะไรนะใครบอกว่าใกล้ถึงแล้วนะใกล้ถึงประมาณ10 นาทีละ เออ เข้ามาแล้วครับ
ตอนที่มึงบอกใกล้ถึงคือกูเห็นมึงเดินอยู่
มันมีทางอื่นไหมเนี่ย
คิดอะไรอยู่ถึงขโมยตังค์เพื่อนครับ
เมื่อกี้ไอ้เจ๊บอกว่าพี่มันชื่อเมเจ
เพื่อนใจดีเพื่อนใจดีเลี้ยง
คิดว่าอนาคตจะเป็นเบาหวานไหมครับ
ไม่เป็นหรอกไม่เป็นหรอกเอากำลังกาย
ออกกำลังกายมันช่วยเบาหวานได้เหรอ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวยจังเลยครับคนนี้
ว้ายเป็นตัวตึงแล้ว
สว่างมาก ตัวตึงลาดลีตัวตึงลาดลี
อย่าครับ หน้ากูสิวเยอะ
เซเลบครับ ทำไมเขาดูพูดเหมือนผู้ใหญ่บ้านจังเลยวะ มนุษย์คนนั้น
ผู้ใหญ่บ้าน
มนุษย์คนนั้นเหมือนผู้ใหญ่บ้านมาก
ยังไม่เจอ
เหมือนมาหาเสียงอะเหมือนมาหาเสียง ปราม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  มาหาเสียงครับมาหาเสียงครับ
ก็ขอมาหน่อยก็ใช่อ่ะ
เออกูว่าใช่เลย ผู้ใหญ่บ้านสุด เก็บของไว้บริจาคบ้านพี่หนึ่งกันครับ กลับบ้านกันครับ อันนี้เป็นอุปสรรคชิ้นใหญ่สุดๆเลยครับ ยกไม่ขึ้น เฮ้ยเหนื่อย
คุณมิงบอกว่าขอบคุณค่ะ เดี๋ยวมิงมาเอา
Let's go to sleep.